โอเคเราก็มาต่อกัน อี พี สอง กันเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะฮะ นี่เราก็กระโดดไปชิวๆนะฮะ คือด่านเนี้ยดูดิ คือแบบผมไม่ตายแล้วนะดู เนี่ยดูนะ แล้วผมก็กินอาหารกดยำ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 อร่อยดี ฟึบ กระโดดไปเรื่อยๆนะฮะ บอกแล้วว่าชิลมากนะ ชิวๆนะฮะ โอเค อันนี้คือมันง่ายมากนะคะ ก็คือผมกระโดดต่อได้ต่อเนื่องเลยนะคะ ทั้งทั้งที่ เอ่อ ผมยืนแค่เกือบขอบนะคะ เพราะว่ามันมีพื้นที่ให้ยืนเยอะนะ แล้วก็ save ถ้าไม่ save นี่หืม เกิดอะไรขึ้น ผมก็ไม่รู้ อ่า กระโดดไป อ้าย เรียบร้อยฮะ ตาย นะ กระโดดไปเรื่อยๆนะฮะ อย่าใจร้อน อย่าใจร้อน ติดรั้วอีก ฟึบ รอดได้ไงครับเนี่ยนะฮะ อือค่อยๆไปนะฮะ อันนี้ก็เปิด เอ้ย มันติดหัวปะ ไม่แน่ใจนะฮะ ก็ผมก็ไม่ได้ดูข้างบนเหมือนกัน ฟึบ อย่าตายนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบ อื้อหือ อื้อหือ เกือบตายนะฮะ เออ กระโดด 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 โอเค save โอเค อันนี้คืออะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เรียบร้อย ตาย โอ้ โอ้โห เมื่อกี้ผมตายนะฮะ มา ลองใหม่ ลองใหม่ ไม่พลาดแน่รอบนี้ รอบนี้ไม่พลาด ชืบ อือหือ ไม่พลาด อืม ไม่พลาดแน่นอน ชืบ อืม ฟึบ ฟึบ คือแบบด่านนี้ง่ายๆนะฮะ แต่เมื่อกี้พลาดไปหน่อยนะครับ ก็เลยตายนะฮะ อย่าตาย อย่าตายแต่ก็ตายจนได้นะฮะ ก็มาต่อกันเลย ซึ่งขออันนี้กอความเร็วไปนะ เดี๋ยวคลิปนาน โอเค ผมจะบอกให้ว่าผมกระโดดกว่าจะผ่านนานมากนะฮะ ซึ่งเกือบลืม save นะฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำยังไงเหมือนกันนะฮะ เนี่ยมันจะขึ้นไปบนต้นไม้ได้ไงนะฮะ ซึ่งผมก็รู้ trick แล้วก็คือให้เรากระโดดอะขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ใช่นะฮะ กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย เนี่ยขึ้นไป อ้าว โอเค ตายนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็รู้ trick นะฮะ แต่นี่กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่ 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 ก็ผ่านแล้วนะฮะ ซึ่งความจริงอันนี้ผมก็กว่าจะเล่นได้ก็น่าจะครั้งเดียวมั้งทุกคนก็รอดูคลิปไปนะฮะ ฟึบ โอ้ย จะตายไหมเนี่ย จะตายไหม ต้องมาลุ้นกันนะฮะ ซึ่ง อืม เอาจริงๆด่านนี้ก็ง่ายอยู่นะทุกคน นั่นแหละ ซึ่งด่านนี้ผมชอบเล่นมาก แต่ว่ารอดูท้ายๆคลิปมันจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ นั่นแหละ save ก่อน อืม อันนี้ก็ยากอยู่นะ มันยากตรงที่ว่ามันเป็นน้ำแข็งไงทุกคน พอเป็นน้ำแข็งใช่ไหมพื้นมันก็จะลื่นๆหนืดๆใช่ไหม อ่า ใช่แล้วนะฮะ ฟึบ โอเค นี่เราก็กระโดดไปเรื่อยๆนะฮะ ฟึบ ตาย นะฮะ ก็ นั่นแหละนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ ฟึบ กระโดดตายอีกแล้วนะฮะ ขอกอไปเลยดีกว่า รอบนี้นะคะ ผมก็กอเลยนะฮะ ฟึบ นี่ขอกอแป๊บ ชิงมาโผล่ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็ save นะฮะ อืม นี่แล้วก็ เอ้าทำไม save ไม่ได้อะ อ๋อ save แล้วนะคะ ผม save แล้วเมื่อกี้ ด่านนี้ก็ง่ายๆอีกแล้วนะคะ ก็คือกระโดดไปชิวๆโอเค เราก็กระโดดไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็กระโดดไปกระโดดไป อีกแล้วนะคะ อืม ยากนะครับเนี่ย อ๋อ นี่ผมเพิ่งสังเกตว่าข้างๆมีด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ใช่ปะเมื่อกี้ก็เป็นมาริโอ และรอบนี้ไม่ได้กอในคลิปแต่กอเลยเห็นไหมวาร์ปมา อืม ด่านนี้ก็ง่ายๆนะ ผมไม่เคยตายด่านนี้นะคะ เพราะบอกแล้วนะคะว่า ง่ายนะฮะฟืบก็แค่กระโดดไปอย่างเงี้ย ง่ายๆนะคะไม่ต้องทำอะไรมาก แล้วก็ save นะฮะ ซึ่งผมก็งงว่าด่านนี้มันคืออะไร จนผมมารู้ว่ามันคือบล็อกล่องหน เนี่ย มันคือบล็อกล่องหน นะ ถ้าใครเจอด่านแบบนี้ก็เนี่ยแหละครับ มันคือบล็อกล่องหนนะฮะ ปึ๊บ ซึ่ง ก็ตายนะฮะ แล้วก็ปึ๊บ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 นะฮะ เอ้ย ไม่ตาย เอ้ย ไม่ตาย อึบอึบอึบ ผ่านเฉย save ด้วยนะฮะ อืม อันนี้ อ๋อ สีดำเขาห้ามไปนะฮะ เหมือนมันเป็นบล็อกล่องหนอะใช่ไหม นะฮะ ซึ่ง ชมพูกับดำนี่วงอะไรเนอะแบ็คพิง ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าสีดำมันเป็นบล็อกล่องหนก็เลยกระโดดไปอีกทาง อ๋อเขาห้ามโดนสีดำนี่เอง ก็เลยกระโดดไปตรงสีชมพูซะเลย เพราะว่าเขาห้ามโดนสีดำไง อืม กดค้างอะไรไม่รู้นะกินอาหารก่อน ทุกคนถ้าเรากินขนมปังยาวๆ ขนมปังแท่งขนมปังหอมๆอะไรไม่รู้อ่ะ ใน Mini World อ่ะ มันจะเพิ่มเลือดให้เราเองนะทุกคน ใช่แล้ว ฟืบ นี่ผ่านแล้ว save นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ ชิวๆนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ชิวๆชิวๆนะฮะ ชิวมากเลย นี่ก็แค่กระโดดไปอย่างนี้นะ เออนี่ นี่ตอนนี้ผมก็ชาร์จพลังก่อนนะฮะ เพราะเดี๋ยวมันจะมันจะไปไม่ได้นะฮะ ช้าเกิน save นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ชิวๆอีกแล้วนะฮะ แต่เส้นทางดูไม่เหมือนจะไม่ค่อยชิวเลยนะเนี่ย เพราะเส้นทางก็ ยาวไกลอยู่นะฮะ ฟืบ อ่านี่ก็จะจบคลิปแล้วนะเนี่ย โอเคเราก็กอไปดีกว่าเนาะ อ่ะเราก็ไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้า ช่วงไหนผมไม่พูดก็อย่าตกใจนะ ผมก็ ใส่เพลงเอาไว้ให้แบบ นั่นนิดนึงนะคะเป็นเพลงแบบเพลงแดนซ์ไงตืดตืดตืดนะฮะ ก็ลองฟังดูแล้วกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้กว่าผมจะกระโดดอันนี้ผ่านก็นั่นแหละนะฮะทุกคน ปึ๊บ เนี่ยกว่าผมจะกระโดดผ่าน เพราะว่าเราใจร้อนไง ปากัวเนี่ยเอาไว้เราฝึกทักษะนะคะ ถ้าเราใจเย็นเย็นนะคะ เราก็จะสะเราก็จะสาม เราก็จะสามารถ เอ่ม เราก็จะสามารถเล่นได้นั่นเอง เห็นไหม ถ้าเราใจเย็นขึ้นอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งบางช่วงผมก็จะไม่พูดนะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ โอเค เพลงจบตรงไหนผมก็จะอัดตรงนั้นแหละท่านผู้ชมนะฮะ ก็กระโดดไปนะฮะ คือปากัวเนี่ยที่ผมชอบ เพราะว่าผมเคยไปดู TikTok ช่องหนึ่งเขาบอกว่าปากัวเนี่ยมันฝึกสมาธิได้ด้วย ไม่ใช่สิ ฝึกทักษะนะคะ ปากัวเนี่ยผมก็เลยกระโดดนะฮะ อ้าว คือ ทุกคนครับผมจะบอกอะไรให้ คือผมกระโดดยังไม่เสร็จเลย แต่อยู่ๆผมตายปุ๊บแมปเด้งออกนะฮะ ซึ่ง เกิดอะไรขึ้น คืออ๋อ ผมใช้สมุดวาร์ปได้นะคะ ผมลืมไปนะฮะ แต่ท้ายๆจะพีคกว่านะ เป็นอีกแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมใช้สมุดวาร์ปอะวาร์ปกลับไม่ได้แล้วเห็นไหมผมวาร์ปหลายครั้งแบบ วาร์ปแบบบลูวาร์ปกลับไม่ได้นะนี่ขนาดผมเปลี่ยนสมุดวาร์ปใหม่นะก็ยังวาร์ปไม่ได้แล้วทั้งที่ผมยังเล่นไม่เสร็จนะ คือแบบเสียใจมากเลยนะคะ ก็ เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกอย่างที่กดได้นะครับสำหรับคลิป